มปจ.ได้คุ้มกันเรือลำเลียงยุทโธปกรณ์ของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูชื่อ เอ็ม วี Capital Danikin พร้อมด้วยเรือสินค้าที่ขอร่วมขบวนอีกสองลำ คือ Pioneer C สัญชาติมอลตา และเรือพิตาลากาสัญชาติฮ่องกง เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากทางเข้าปากอ่าวเอเดน ณ จุด B ตามเส้นทาง ไอ อาร์ ที ซี รวมระยะทาง หกร้อย ไมล์ เมื่อเดินทางถึงจุด A ในวันที่ สิบ ตุลาคม ห้าสาม ได้ส่งเรือสินค้าทั้งสองลำเดินทางต่อไป เรือหลวงซิมิลันทำการคุ้มกันเรือแคปิตันจนถึงปากทางเข้าทะเลแดง หรือแบบอันแมนเดฟ ซึ่งเป็นเส้นทางที่อยู่นอก ไอ อาร์ ที ซี ไม่มีกองกำลังของชาติต่างๆคุ้มกัน และเป็นบริเวณที่มีเรือสินค้ารายงานว่ามีการกระทำอันเป็นโจรสลัดหลายครั้ง ในระหว่างเดินทางผ่านพื้นที่ดังกล่าว เรือหลวงซิมิลันได้ตรวจพบเรือ Skiff หลายลำ มีพฤติกรรมน่าสงสัยจึงได้บันทึกตำบลที่ไว้ เมื่อส่งเรือแคปิตันเป็นที่เรียบร้อย จึงได้กลับมาตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวอีกครั้ง เมื่อเวลา สิบหก สามสิบ มปจ.ได้ตรวจกลุ่มเรือ Skiff จำนวน แปดถึงเก้า ลำ บริเวณลัด สิบสอง องศา ยี่สิบสาม ลิบดาเหนือ ลอง สี่สิบสาม องศา สี่สิบเก้า ลิบดาตะวันออก จึงได้ส่งฮอแบบเบล สองหนึ่งสอง เข้าทำการพิสูจน์ทราบ ขณะที่ฮอกำลังปฏิบัติการ เรือ Skiff ซึ่งอยู่ในบริเวณดังกล่าว ได้เพิ่มความเร็วเหมือนมีทีท่าว่าจะหลบหนี มปจ.จึงสั่งฮอติดตามเพื่อสกัดกั้น โดยฮอได้ทำการบินรอบเป้า และทิ้งทุ่นควันดักหน้า จนเรือหยุดเครื่องลอยลำ จากนั้นมปจ.ได้ส่งชุดปฏิบัติการพิเศษด้วยเรือริบสองลำ เข้าทำการตรวจค้นเรือ Skiff จำนวนสามลำ ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน ผลการตรวจค้นเรือ Skiff ดังกล่าว เป็นเรือประมงสัญชาติเยเมน มีคนประจำเรือลำละ สี่ถึงหก คน จากการตรวจค้นโดยละเอียดไม่พบสิ่งที่ต้องสงสัยอื่นๆ จึงได้ปล่อยตัวไป เสร็จสิ้นปฏิบัติการเมื่อ สิบเจ็ด สี่ห้า